ไฮ อุ้ย เราต้องดูทางไหน แบบนี้น่าจะโอเคนะคะ โอเคไหมคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วโลกของพี่รันนะคะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ปุ๋มมุนีมหาชาแนลนะคะ เราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่รันนะคะ วันนี้พี่รันก็จะมา เอาคลิปมาให้ เอฟ ซี ทั่วโลกได้รับชมรับฟังกันนะคะ คลิปของ อ่า เอฟ ซี ของอุ๋งอิ๋งอีหลาของเฮานี่แหละค่ะ คลิปอ่า เอฟ ซี ของอีหลา อีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะ มาดูสิคะว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งอายุเท่าไหร่ คนเราถ้ามันชอบมันก็คือชอบ คนเราถ้ามันรักก็คือรัก คนมันสิบ่มักมันก็บ่มักอ่า เอฟ ซี กลุ่มนี้เขารักอุ๋งอิ๋งมากนะคะ ดูทีไรน้ำตาไหลทุกทีนะคะ มาหาอุ๋งอิ๋งก็ร้องไห้ น้ำตาไหล สิไหลมาแบบไม่รู้ตัวบ่ฮู้ตัว อืม แล้วก็เตรียมมาดันเพลงนะคะ น้ำตาอีหลาน้อย ได้ร้องกันเต็มห้านแน่ๆ น้ำตาไหลกันปอแปะปอแปะเต็มห้านแน่ๆเลยค่ะ เชื่อพี่รันได้เลยนะคะ มาช่วยกันดันนะคะ วันที่สิบเก้า เก้าโมงเช้า นะคะ ช่วยกันดันนะคะ ให้น้อง ได้ถึงสามล้านวิวภายในหนึ่งวัน สามล้านห้าภายในหนึ่งวัน สี่ล้านภายในหนึ่งวันนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกมาช่วยกันดันๆนะคะ เอ้า มาดู เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะคะ ว่ามีรุ่นไหนมั่ง อืมนะคะ แล้วก็โดนบอสโจนะคะ โดนโดนลุมสกึม <laughs> สาวใหญ่สาวเล็ก อืมระนาวค่ะ ชมบอสโจว่า เจ้าเจ้าเจ้าซิโล หลายหลาย อืม เจ้าซิโลหลายหลาย อืม หล่อมาก อืม หล่อ หล่อมากจริงๆบอสโจอยากจะไปเห็นตัวจริงบอสโจ อืม ว่าจะหล่อสมสมเอ่อกับ เอฟ ซี พูดไหมคะ เอามาฟังกันเลยนะคะ อืม มาดูมาฟังสไตล์พี่รันนะคะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง <laughs> มาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ไงคะ
เป็นคนแบบตื้นตันอีหลี
อุ้ยตื้นตันอีหลีค่ะ
ให้
ให้นี่ให้แบบว่าได้ยินเสียงอุ๋งอิ๋งจังซี่บ่ปลื้มเต้นตั้งใจ
เป็นหยัง ตั้งแต่ออดิชั่นครั้งแรกเลยล่ะเอ้ย มักขนาด
เราบ่เคยลำเบิ่งหมอลำกันเทื่อได้อยู่บ้าน
เอาส่วนได้ยินเพลงใหม่พอโจแจ้งให้เฮ็ดจังได๋นี่
บอก
เอาอีดิได้ยินไปสิเปิดฟังจังหน่อย สิเปิดฟังจังได๋ฟังบ่
ฟังแต่หมอหนึ่งกันเลย
อันนั้นหนึ่งเขาให้พอแน่อันนี้ล่าสุดอีกน้ำตา
เออนั่นละ ล่าสุดพระท่านได้เบิ่ง
น้ำตาอีลาน้อยเนี่ย
มานี่เลย บ่ได้เบิ่ง
เตยเนาะไปแย่อยู่กรุงเทพพี่สาว
อยู่พระประแดง
นนมาเปิดให้เพิ่นฟังแน่อันเฮาส่งให้ตัว
โอ้ยไอ้อีหลาอยู่ไสล่ะอีหลาของเองอ่ะอยู่ไสล่ะล่ะ โอ้ยตัวจริงรอรอกันในในห้องโอ้ย
นอนนอนอยู่ในรถ
<laughs> ตัวจริงเหรอ
รอรออีหลี
ครับ
โอ้ยล่ะ
น้ำตาไหลตลอดว่าสิได้มึงมึงให้
มองเด็ดเบาก็ได้ดิจังขนาดนี่จะไห้
มันเป็นจังได๋ไม่ได้เป็นเพราะอิหยัง
จักมื้อนี้ปะไปดูหมอมาเป็นคนที่แบบว่า จิตใจสื่อสารเข้าหากันพะนะเอ้าจังซั่นก็มีติ
จากมันหักค่ะ
เพียงมันนั่งไห้เขาอิงเห็นหยั งกับอุ๋งอิงไปเฮ็ดหยังให้พะนะวะ
อุ๋งอิงเห็นยังเออ
เงือดงอเจ้าของหกสิบเจ็ดแล้วก็มานั่งให้เขาอุ๋งอิงพะนะวะ
นอนเบิ่งหอบฝันมาหลังหานหนูน้ำตาไหลตลอดได้แม่
เออตั้งแต่ออดิชั่นครั้งแรกเลย
โอ้
ฟัง
ยหอบฝันมาหลังห้านก็น้ำตาไหลตลอดเลยค่ะ
อันผู้ใดที่มันมีอคติหาว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อเขา
ผู้ใดบุรีเท่าใดไปแห่งเลี้ยตูน
แล้วเพลงใหม่นี่
เออ
ตูนอุ๋งอิง
เตรียม
ให้เขาสร้างอะไรแห่งเขาแต่เล็ก
ผ้าเช็ดหน้าไว้เลยนะคะ
แม่น จ้ามันหัก
ที่เราจักจักเขาไปสั่งเอียงไห้นี่แม่เขาก็มีหน้าที่อย่างที่เราแม่ก็นอนนอนแล้วก็ยังที่กัน
นุ่มโจนี่อู้จะเป็นดีคักเนาะล่ะอุ้ยหมักเบิ้งตลอด
ขึ้นถึงห้านสั่งความสุขให้แฟนๆ
ยูทูบนี่เปิดตลอด
นี่ไง เอฟ ซี อุ๋งอิง
เกิดมาในชีวิต แต่เป็นสาวแม่หามเบิ้งหมอลำไปใส่ก็ไปบ่ได้
สุดยอดมากค่ะ
แม่บอกมึงไปดอกโอ้ยไปใหญ่กูกรุงเทพไปก็อยู่น้อยๆเป็นหยังครับมันไม่บุญสัมพันธ์กันพะนะว่าเอาคือไห้กับอุ้งอิงเฮ็ด
อ่า
โจยันคนตกให้มันมีปลูกตะไคร้
หยังพะนะ บ่เป็นหยังดอกหลวงปู่ซอยอยู่ดอก
แต่ว่าบอกหลวงปู่เนี่ย
ครับเดี๋ยวจุดธูปเดี๋ยวเดี๋ยวจุดธูปรถตู้มากมันจุดธูป
ตัวจริงตัวจริงรอก็ในในลูกเออแม่นแม่น
คนลุกยาบยาบ
ไปรุ่นเราบ่เคยเบิ่งกันเทีย
คุณลูก
หลา
ได้
คนลุกอาบน้ำ
โอ้ยปะฮาหักหักหลาย
ฮักฮักหลาย
หักหลายมากหลาย
เจ้าเบิ่งหมอลำบ่มาหา
ปกติบอกให้เมืองมาล่ำแต่ติดตามทางยูทูบบ่เมืองเลยอ่าอ่า
พอเบิ่งเลย เออ ในชีวิตนี้เกิดมาบ่ได้เบิ่งหมอลำจักเทื่อไปไปใหญ่อยู่พูน
อ่า
บอสโจล้อ
เห็นองค์หญิง
หล่อ
โอ้ยอยากเห็นอีหลามาเห็น
เมืองคลิปองค์หญิงตั้งแต่ออดิชั่น
อีหลาอยู่ไหนอุ๋งอิงอยู่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่นนอนเพราะว่า รอถ่ายเอ็มวีเพลงใหม่เพลงบ่โจแต่งให้นี่ล่ะมาขึ้นไปใส่เสียงแล้ว
อยากเห็นตอนที่เพิ่นบ่ทันได้แต่งหน้าไหมล่ะ
อุ๋งอิง
ตอนนี้เพิ่นนอนละงองอยู่ในรถนี่คุณแม่นี่
แต่ได้ตนศาสตร์
แมน
เบิ่งจังไดก็เป็นแต่เลือโตเลือตน
อืม
หักหลายกันยังว่า
สวัสดีครับอ่า
เบิ่งตลอดเลย นั่งหัวอยู่ผู้เดียวกันแล้วกูเป็นหยังคือนั่งไห้เขาอุ้งอิงเฮ็ดหยังวะอู้เงืดงอหลาย
โอ้
เพ่นถ่ายรูปให้เลยเพ่น
ไปเจ้า
โอ้ยจะแม่นเนาะ
อื
อืม
อ่าบอสโจโดนลุมบอสโจ
มขอบคุณหลายๆครับนั่น
ตลอด
โดนรุมค่ะ
ตลอดเลยค่ะเนี่ย
อ่า
มาเร็วๆ
เพลงใหม่มาจะได้ก็แชร์ตลอดเกินแม่นบ่นี่
แค่
วันนี้น้ำตาอีหลาน้อยมาดันให้ฮอดหนึ่งวันสองล้านวิวแล้วบัดนี้
แต่ว่า เจ้าอยู่อยู่ในยูทูบข่อยก็เห็นเจ้าเด้
สามล้านวิวค่ะบอสโจ สองล้านวิวทำไมคะสามล้านวิวค่ะ อุ้ยปาฏิหาริย์มีจริงใครจะไปรู้คะ
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
ดีใจให้น้ำมีหลาสุเทีย
มามา
อันนี้ก็ให้อีกแล้ว
มามาถ่ายรูปหน่อย
ให้ ได้เบิ่งก็ให้จ้าให้ตลอด ให้อีหลีมันเป็นหยังมื้อนี้ได้ไปดูหมอเลยว่ามีความสัมพันธ์นะวะ
โอ้เอาความเสียไผมันเนาะพี่น้อง
โอ้ย
มา
เอออย่าดูถูกความคิดของผู้อื่นอย่าดูถูกศักดิ์ศรีและเกียรติ
โอ้ย
นะครับ มันเป็นความชอบของไผมัน
หืมนี่ดูกล้อง
นะครับเป็นความชอบของไผมัน
แมน
พุทธบ่มัก
มาบอสโจเร็วมาถ่ายรูปกับบอสโจเร็วมาเร็วๆมา
เลยไปกินร้านตำหุ่งเจ้า
ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
เดี๋ยวเขาวันคนถือรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน คนบ้านเฮาตัวพะนะเอาตี
อ่า
เดี๋ยวสิมากูสิมาดูหมอแล้วกูมาเบิ่งหมอลำ
ถือโลทวนถือเลยน้ำอุ้งอิง
เขาซื้อทองให้ป้ากับเบิ่ง
แมน
โอ
เบิ่งเบิ่ง
้
ห้องหลัง
มาแตะบายโมงว่าสิมา
ร้านนี่ล่ะร้านสาว
เดี๋ยวจะเปิดเพลงใหม่อุ้งอิงฟังอยากฟังปะ
ภูมิใจ ดีใจกับน้องอุ๋งอิงนะคะเอฟซี
เดี๋ยวจะเปิดเพลงใหม่ฟัง
ตอนไปอัด ตอนไปรับรางวัลกับเบิ่ง
มีแต่คุณตาคุณยาย
ตอนไปอัด
ไม่ฟัง
ตอนไปรับรางวัลกับเบิ่งตลอด
น่ารักมากเลยค่ะ
ครับเอาเอา
ตอน
ดีใจกับน้อง
สัมผัสแม่เหมากับเบิ่งตลอดเลยวะ
อืม มาดูบอสจนโดนทึ่งก่อน
บอยแอน
มา
โอ
เบิ้งนี่นี่
ให้กำลังใจกันให้กำลังใจกัน
นี่ไปหอดงานแต่งเขานี่
โอ้
ไปหอดงานแต่งเขา
โอ้ยผมผมอยู่ชลบุรีพุ่นล่ะ
อันอันยุเมฆจิกแล่นกัน
อยู่ กทม
เป็นเป็นของหลานสาวที่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดมื้อนั้นไอแอนไป
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนะคะ
แม่ก็ไปพุ่นไปนอนอยู่รีสอร์ท
ยอดสุดยอด
พอฟังแล้วมันเป็นจุเป็น
นักร้องน้องใหม่ขวัญใจหนาฮันเดอร์แฟน
เป็นแบบว่าเสียงเพิ่นเป็นเสียงกลางว่าน กลางว่านสมัยสาวๆเนี่ย
คือว่าโจไปหลังเวทีใจกันลอยมานั่นแหละเนาะ
สมัยสาวๆพวกลุงพวกลุงตีจุฬาลักษณ์สมัยนั้นร้องเพลงเยี่ยมดาราหน่อย
ครับ โอ้ดีดีครับ
แล้วบัดนั้น
ได้ที่หนึ่งเขาจะไปเป็นนักร้อง
น้องบอยเหมือนกับอุ้ง
ครับ
เขากล้าไปเขาไปเยี่ยมโซจีนสมัยนั้นมันมีรางวัลอย่างนอกไปเยี่ยม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนน้องอุ๋งอิง ลูกอุ๋งอิง เพชรบ้านแพงของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคุณป้าคุณนาคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ที่รักน้องอุ๋งอิงของเรานะคะ แล้วก็แม่ตาอุ๋งอิงนะคะ เลิฟๆรักๆนะคะ อย่าลืมนะคะ น้ำตาอีหลาน้อยนะคะ มาช่วยกันดันนะคะ ให้ถึง สาม ล้านวิวหรือ สี่ ล้านวิวนะคะ ภายในหนึ่งวันนะคะ เราก็มาช่วยกันนะคะ พี่รันนะจ๊ะ ช่องพี่รันจ๊ะประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราก็จะมาช่วยกันดันเหมือนกัน เอฟ ซี อุ๋งอิงค่ะ มีแต่รุ่นสวค่ะ สวยเว้ย สวยโว้ย สวยโว้ยนะคะ รุ่นสวสวยโว้ยนะคะ ยินดีกับลูกอุ๋งอิงด้วยนะคะ เลิฟๆละรักค่ะ ก็ไก่ล้านตัวนะคะ สู้ๆนะคะ ลูกอุ๋งอิงเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่รันนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ช่องพี่รันนะจ๊ะจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ สู้ๆค่ะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ ยังไงเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า บ๊ายบาย